สวัสดีครับเพื่อนๆโอ้โหวันนี้อยู่กับ Toyota Hero นะครับ โอ้โห วันนี้มาเจอคันนี้พอดี ถามหน่อยพี่ทำไมช่วงมันถึงแบบดูสั้นๆ
ก็เขาตัดกระบะมา
ตัดกระบะหมายถึงว่าตอนแรกเนี่ยมันเป็นหัวเดี่ยวแล้วก็ท้ายมันยาวถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ แล้วตอนนี้ก็คือมันกลายเป็นช่วงสั้นแล้ว
ช่วงสั้นแล้ว
เอาแล้วอย่างนี้แชสซีต้องทำไหม
คัสซีก็เปลี่ยนมาใหม่
แชสซีก็เปลี่ยนมาใหม่เหรอ
เป็นไอ้คันแข็งครับ แบบหน้าหลัง
อ๋อคือปกติมันไม่ใช่คานแข็งเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
อ๋อ อันนี้คือเปลี่ยนเป็นคานแข็งแล้ว
เปลี่ยนคันแข็ง
แล้วแชสซีอ่ะพี่มันใช้แชสซีของอะไร ถ้าเป็นฮีโร่ตัวนี้
ของไอ้ ตัวนี้แหละไอ้อะไรนะ วี เอ็กซ์ แปดสิบ
อ๋อ ใช้ของ วี เอ็กซ์ แปดสิบ แสดงว่าเพลาหน้า แล้วก็ทุกอย่างก็คือยก วี เอ็กซ์ มาเลย
ใช่ใช่
แต่เครื่องเนี่ยยังเป็นเครื่องเดิม
ครับ
อ๋อ แต่ทรงมันสวยมากเลยอะพี่
สวยครับ
อันนี้คือทำที่พี่ไหม
ครับครับ
อ๋อ ใช้งบประมาณในการแปลงเท่าไหร่พี่
โอ้อันนี้เยอะอยู่เพราะว่าเขาไม่ได้ลงทีเดียว
เขาไม่ได้ลงทีเดียวแบบว่าเหมือนทำเรื่อยๆ
ทำเรื่อยๆครับเรื่อย
อ๋อ ประมาณประมาณแบบคร่าวๆได้ไหมพี่ว่าสมมุติว่าผมมีฮีโร่คันนึงแล้วผมอยากจะแปลงมันแบบช่วงสั้นอะไรอย่างเงี้ยสักเท่าไหร่
ๆน่าจะหลักแสนนะครับเพราะว่าเพราะว่าทำสีทำโป่งเพราะเขาดูโป่งดูอะไร
หลักแสน อ๋ออันนี้คือใช้โป่งโป่ง
โป่งเปลี่ยนโป่งมาใหม่แล้วเปลี่ยนแก้มเปลี่ยนโป่งใช่ใช่
เปลี่ยนแก้ม คือใช้ของ วี เอ็กซ์ เหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ โป่งหลังก็เหมือนกัน
ใช่ใช่เขาตีขึ้นมาใหม่
อ๋อ แต่แชสซีใหม่มากเลยทุกคน นี่วางคานหมดแล้ว แต่เครื่องเนี่ยยังเป็นเครื่องเดิมใช่ไหม
เครื่องเดิมครับ
และไอ้แท่นๆเนี่ย แท่นแท่นรองแชสซีเนี่ยคือรองมาเพื่ออะไรพี่ให้มันสูงเหรอ
ให้ให้ body มันสูงครับ
อ๋อ แล้วคันนี้เครื่องเดิมไหมพี่
เครื่องเดิมเครื่องเดิม
เครื่องเดิมแต่ทำให้มันเป็นช่วงสั้นเนาะ จริงๆแบบโหมัน รุ่นฮีโร่เนี่ยไม่ค่อยเห็นช่วงสั้นอะไรอย่างงี้นะ
ไม่ค่อยมีอะ
ไม่ค่อยมี สวยมาก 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 นี่มีรอง body มา
ยก body ขึ้นสามนิ้ว
รอง body ขึ้นสามนิ้วเลย และคันนี้นี่เขาแบบขับในเมืองวะพี่หรือว่าแบบเอ้ย
ต่างจังหวัดอยู่ต่างจังหวัดเขาอยู่ต่าง
อ๋อ เจ้าของนี่ใจมาก แล้วภายในเนี่ยเดิมๆเลยใช่ไหม
ภายในเดิมๆแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จครับ
อ๋อ แบบกำลังอยู่ในช่วงแบบ
ไอ้กำลัง
ปรับปรุงอยู่นะ อ๋อโอ้ย
ทำสีมาแต่ว่าก็ทิ้งไม่นาน
อ๋อ นี่ก็ปะผุใส่เสร็จเรียบร้อยเลยพี่ใช่ปะ
ครับ
อุ้ยสวยมากเลยอะ แต่ผมทึ่งตรงแบบ ตอนแรกผมไม่เคยเห็นคันนี้ที่แบบเป็นช่วงสั้นอย่างนี้ไง และอย่างรถที่เป็นฮีโร่แล้วเป็นช่วงสั้นอย่างเงี้ยพี่มีเยอะไหมในในประเทศไทย
ผมไม่ค่อยมีเลยครับ
ไม่ค่อยมีนะ
ไม่ค่อยมี
เนี่ยทุกคนดูดิ มันน่ารักอ่ะ มันแบบคิ้วอ่ะ เท่ ก็คือใช้งานได้จริงเนี่ยพี่
จริงครับจริงครับ
ใช้งานได้จริง และคันนี้ก็คือมาเก็บรายละองละเอียดอะไรนิดหน่อยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วอย่างเงี้ยถ้าสมมติเพื่อนๆสนใจแบบเฮ้ยอยากดูอู่พี่อะไรเงี้ยอยู่ตรงไหนอะไรยังไงครับ
ก็อยู่บางบัวทองนี่
อ่า อยู่บางบัวทอง อ่า พิกัดอะไรยังไงพี่มีชื่อไหม
ที ซี เก้า
ที ซี เก้า นี่คันนี้มันสวยจริงเว้ยเพื่อนๆ แม่งเท่มาก มันเป็นแบบฮีโร่ช่วงสั้น มีผงมีเพจอะไรไหมพี่ ที ซี เก้า นะ
ครับมีมีมี พี่เขามีอยู่
อ่า ยังไงฝากกันไปด้วยครับเพื่อนๆสำหรับฮีโร่ช่วงสั้นหูน่ารัก แล้วก็เท่มากๆจริงๆต้องแบบ ไม่เคยเห็นรถที่หัวเดี่ยวยาวๆแบบท้ายสั้นอย่างนี้ มันก็แบบอีกแบบหนึ่งเนาะคือยกมาทั้งแชสซีแล้ว swap ใส่เลยอะพี่ เออเท่เท่เท่ไกลฝากด้วยครับเดี๋ยวยังไงผมลง location ไว้ให้เผื่อเพื่อนๆอยากมาดูตัวจริงนะฮะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ